สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าเมื่อนี้ก็ พามาเลาะทุ่งอีกแล้วค่ะ ฝนตกแห้งค่ะน้ำท่วมแล้วพอดี น้ำหลายละฝนตกแห้ง คืนวานนี่ก็แห้งเมื่อคืนนี้ก็แห้ง แล้วก็ตก ตกตลอดเลย ตกตั้งแต่ หกทุ่มจนฮอดหกโมงเช้าเลยพอดี น้ำจนหลาย น้ำเยอะแล้ว เยอะแล้ว น้ำหลายแล้วค่ะ อยู่ทงอยู่ข้างกัน หลายเติบอยู่เด้หลายกว่าเมื่อก่อนนั้น ถ้าแม่นพายุมาอีกกัน มันก็จะหลายกว่านี้อีกเลยนี่ พายุมา ถ้าพายุมามันก็จะเยอะกว่านี้อีก แล้วมันก็จะมีน้ำขึ้นมาฮอดพี่ฮอดหมองควายยืนเลย ทีนี้ก็มีป่าแล้วมีป่าก็ได้ใส่มองพร้อมแล้วป่ะนี้ ใส่เบ็ดใส่มองพร้อมแล้ว ดูดิ มีแค่นี้แหละหญ้า มองหญ้า นอกนั้นก็เป็นข้าวแล้วก็เป็นน้ำ ภาคต้นอันไม้ไปเนี่ยก็ เป็นข้าว มีแค่นี้แหละน้ำ มีแค่นี้แหละสนามหญ้าไหม น้ำพอดี กินกินหญ้าลุยน้ำลงไปลุยน้ำเลย ลงไปลุยน้ำเลย ตกบ่คืนสองคืนสามคืน สองสามคืน พอดี อันนั้นพอแช่น้ำบ่ลง บ่ลงน้ำแล้วก็บ่กินหญ้าพอดี ที่จริงลงไปแช่น้ำอาบน้ำมันก็ จะขาวเลยเนาะ เกลี้ยงแล้ว อันนี้ไปแม่ขี้ตมเลยพอ ไปแม่ขี้ตมเลยอันนี้ก็แม่ขี้ตมเลยพอ อืม ควายดอนบ่หรือควาย ควายดำควายดอนนั่นนะ ควายดอน ควายดอน อันนั้นมาควายดอน แต่อากาศร้อนร้อนมันตกอีกอยู่มื้อแลงนี่ ฝนตกอีกมื้อแลงก็น้ำขึ้นหลายกว่าเก่าแล้วนี่ดูดิ เขาเจ้าเอา ไม่หยังนะ ใส่เบ็ดใส่มองแล้วบ่ โอ้ไปเกี่ยวเอาหญ้า เกี่ยวเอาหญ้า โอ้ยเอาเหือมาเกี่ยวเอาหญ้า เกี่ยวหญ้ามาให้ควายแล้ว ดูดิ น้ำหลายเนาะมันก็ หญ้าโป่ง หญ้าใต้น้ำ กินเล็มไปเล็มไป เล็มไปเล็มไป เล็มหลายก็จนอันเบ่งนะท้องท้องจนเบ่ง จนเบ่งอึ้งลึงเลยท้อง เพื่อสิตอนควายเมื่อละ จะต้อนควายกลับบ้านแล้ว ไหลโฮมกัน อ้วยหน้าละ อ้วยหน้า ขึ้นบ้านละ น้องน้อยๆนี่ น้ำ น้ำมาละ พาเลาะทงเลาะคังนี่ละ ไปไกลบ่ได้นี่เด้ ข้ามจังหวัดก็ไม่ได้ ข้ามหมู่บ้านก็ไม่ได้ อยู่บ้านไผ่บ้านมันเขาเจ้าเขาบ่ให้ไปหาเขาเจ้าอย่ามาเด้อเขาเจ้าว่า อย่ามาอันใกล้กันเด้อพ่อละ อยากไปอยากไปเยี่ยมไปยามเด้อโอ้ยอย่ามาได้อพ่อละ สุคนสุยานกันเด้อเขามื้อนี่ ไปหากันกับยานกัน อย่ามาเด้อพ่อละ ขึ้นฮอโทรอันเอาทางโทรศัพท์เอาพ่อละอย่ามาหากันพ่อละญาติพี่น้องก็ดี ต่างคนต่างอยู่ อยู่ใกล้กันบ่ได้ ย้านกัน <laughs> ย้อนโควิด ย้านกันย้อนโควิด ย้านกันย้อนโควิด ฮ้อนจนเหงื่อไหลลิดๆอากาศฮ้อนหลาย ฝนตกแน่ๆตอนกลางคืนนี่ มันจะตกประมาณสี่ห้าทุ่ม ตกไปเรื่อยๆบัดนี้ตกตกตกไป ห้าโมง ตีห้าหกโมง ประมาณนี้แหละจังหยุด ฝนตกแค่สามมื้อเนาะน้ำไหล จนล้นสระออกมาเลย มื้อนั้นยังบ่ฮอดพีได้มื้อน่ะมานะ มาถ่ายมื้อนั้นยังบ่ฮอดพีเลย ยังบ่หลาย มามื้อนี้น้ำหลายพู้นเด้ ที่จริงก็จะเอาลงมา ก็จะมีสวนเขาไว้ไว้ในสวนนะ นี่เขาจะให้ควายลงมาเล่นน้ำลงมาย่างออกกำลังกาย เพิ่นก็เลยพาลงมาเพิ่นว่า ให้มาย่างอาบแดดแน่นะ มันจังบ่ขาจังเพิ่นว่าขาจังบ่จัง ออกมากินหญ้าออกมาลุยขี้ตม กินแน่ในคอกแน่เกี่ยวให้กินแน่กินเฟืองแน่ ออกมาเดินเล่น ออกกำลังขากินหญ้าลุยน้ำ มันก็ไล่เขาเมื่อเพิ่นว่า ถ้าอยู่อยู่แต่หม่องเก่าหลายแล้วมันจะ มันบ่ออกกำลังกายขามันสิจัง กินแล้วนอนแต่ในคอกหลายมันพยายามออกมาเด้ เวลาปล่อยทงนี่โอ้ยแล่นเต้นดงๆพุ่นน่ะ ฝนตกให้เนาะ มันก็เคินใส่น้ำแล้ว เต้นดงๆออกมา ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย บ่ายสองบ่ายสามแล้ว เขาจะเอาเข้าเมื่อน่ะสี่โมง สี่โมงแลง ตอนนี้มันก็แดดหลาย ฮ้อนเกิน ฮ้อนโพดฮ้อนเหลือ ฮ้อนจนเหงื่อไหลลิดๆ สิอันพามาชมบรรยากาศท้องทุ่งดอนทอย ท้องทุ่งหญ้านะคะนี่ ท้องทุ่งหญ้าน้ำท่วมหมดแล้วนี่ ต่อไปดอนทอยก็จะมีแต่น้ำ ทุ่งน้ำดอนทอย มาหาน้ำหลายๆกับสิมาทายข้าเจ้าตึกสะดุ้งให้เบิ่งนะคะ ปีก่อนนะมันมันน้ำหลายจนท่วมหัวหนทาง วันนี้พากันมาเล่นน้ำหนทางมาน้ำหลาย คนตึกกระดุ้งก็ตึกกระดุ้งมานี่ ตึกสะดุ้งก็ได้ปลานะคะ ปลากระหลาย เอาอย่างมันนี่ยังมาพี่มันนี่ ไปใส่ คือแล่นไปแล่นมา สวนหาหมู่บ่ อย่ามาทางนี้ได้ อย่าตื่นกันเด้อ ห่วยห่วยว่าซั่น ห่วยห่วยห่วย เอาไปใส่นะ ก็ไปทางพี่บ่บัดนี้
เอาไปอ่ะง่ายอ่ะ
เอาไปนามีท้องบ่นะพี่ใหญ่แท้
เออว่าสั้นละเขาว่า
ผสมยังล่ะ
จ้าผมธรรมดาว่า
ธรรมดาบ่บ่ได้ใส่พอพันธุ์ปังๆบ่ เจ้านะเพิ่นก็เอาควายลงมา มาย่าง มาย่างคือกัน เอามาโชว์หุ่นเอามาออกกำลังกาย ให้ออกกำลังกายบ้างลงน้ำบ้างนอนตมบ้างกินหญ้ากินเฟือง ดูแลใส่ใจ เป็นอย่างก็ดูแลใส่ใจ คนคือกันค่ะสุขภาพก็ดูแลใส่ใจด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียตังค์นะคะดูแลสุขภาพของท่านให้ดีด้วยนะคะ ลูกหลานของท่าน บิดามารดาครอบครัวปู่ย่าตายาย ขอให้ทุกท่านโชคดี อยู่ดีสบาย สุขภาพแข็งแรง ขอให้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง สุขภาพดีนี่โอ้ยอยากให้ทุกคนสุขภาพดี บ่ต้องไปหาหมอ อยู่แบบ พอเพียงเหมาะๆแม่ๆอยู่แบบสบายใจ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ โชคดีจงเป็นของทุกคนนะคะ สำบายดี บังซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า